จะพิสูจน์ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่อย่างไรดีครับ
จะพิสูจน์ ได้อย่างไรมีพิสูจน์ได้ก็คือ โยมต้องทำฌาน1 2 3 4ได้ คือต้องสร้างธรรมมันเป็นเหตุ เหมือนโยมผมอยากจะสร้างจรวดได้ครับงั้นไปเรียนฟิสิกส์ก่อนไป ต้องสร้างธรรมมันเป็นเหตุก่อนถูกต้องไหม ถ้าคุณไม่สร้างเหตุตรงนี้แล้วคุณจะรู้ตรงนี้ได้ยังไง อย่างเงี้ย แล้ว นรกสวรรค์เนี่ยคืออะไร ก็คือภพภพหนึ่ง ใช่ไหม นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยคือภพภพคืออะไรคืออารมณ์ นะคือที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณไปรับรู้ วิญญาณรับรู้อารมณ์ มีไหมล่ะทุกคนคุณรู้อารมณ์ได้ไหมได้ ดังนั้นคนคนนั้นต้องดูวิญญาณของตัวเองดูจิตของตัวเองเนี่ยกำลังพิสูจน์เนี่ย พระเจ้ากำลังพิสูจน์ให้ว่าภพมีจริงนะ ชาติมีจริงนะชาติเป็นอย่างนี้นะภพเป็นอย่างนี้นะ วิญญาณเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นเนี่ย ในภพหรืออารมณ์เนี่ยมีทั้งดีทั้งเลวใช่ไหม ถ้าไปตั้งในอารมณ์พยาบาทนะเป็นไงอะ เอาแค่ปัจจุบันเนี่ยเดือดร้อนไหมเนี่ยคนตายไปเท่าไหร่นะ ใช่ไหม พยาบาทไหมเบียดเบียนไหมใช่ไหม เนี่ย เกิดทุกข์หรือเกิดสุข เนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็ชัดแล้ว แล้วถ้าเธอกำลังจิตกำลังเกาะอารมณ์พยาบาทเนี่ย แล้วกายมันแตกทำลายตายไปเนี่ย เธอคิดว่า อารมณ์ที่เป็นพยาบาทเนี่ย มันจะสร้างเทวดาขึ้นปรากฏเหรอ เนี่ยมันจะสร้างมนุษย์ปรากฏเหรอ มันก็เป็นเดรัจฉาน เขี้ยวงอกเขางอก เนี่ย มันก็ พอประเมินได้แล้ว ใช่ไหม แค่เวลาเราโกรธคนก็ เขี้ยวงอกแล้ว <laughs> ใช่ไหม แทบจะกินไอ้อีกคนแล้วใช่ป่ะ มันก็เหมือนกันน่ะ แล้วพอเราได้จตุตฌานฌานที่สี่ น้อมจิตไปสู่ ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณทีนี้เราเห็นจริงแล้ว พระเจ้าถึงเห็นจริงไง ท่านบอกว่าที่ท่านพยากรณ์มาเนี่ยท่านไม่ได้จำใครมาพูดนะ ท่านไปเห็นมาเอง เนี่ยมีที่ท่านตรัสไว้ด้วย บอกเรารู้เองแล้ว บอกวิธีในการที่คนคนนั้นอยากจะเข้าไปรู้ด้วยว่าเธอต้องทำยังไง ถ้าอยากรู้เนี่ย ละนิวรณ์ห้าสิ ละกามพยาบาทเบียดเบียนแล้วเธอจะได้ปฐมฌาน มีวิตกวิจารปิติสุข พอได้แล้วเธอลองละวิตกวิจารเธอจะได้ทุติยฌาน เธอลองละปิตินะเธอจะได้ ตติยฌานเธอลองละสุขนะเธอจะได้จตุตฌาน พอถึงจตุตฌานเนี่ยพระองค์บอกเป็นจิตที่อ่อนโยนควรแก่การงาน สามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก เหมือน ช่างทองที่ทำทองรูปพรรณ เผาทองพอดีปะพรมน้ำพอดีทองเนี่ยอ่อนโยนควรแก่การ ทำเป็นทองรูปพรรณ ดังนั้นจิตที่เข้าถึงฌานที่สี่เนี่ยเป็นจิตที่ควรแก่การงาน หรือเปรียบเหมือนเนี่ยหม้อน้ำที่มีน้ำเต็มหม้อ เธอยกหูหม้อเนี่ยเหวี่ยงไปทางทิศใดน้ำจะกระชอกไปทางทิศนั้น เมื่อเธอน้อมจิตไปสู่ปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยเธอก็สามารถรู้ ระลึกชาติในอดีตได้เป็นอเนกชาติ อย่างเนี้ย ก็ตามกำลัง ดังนั้นผู้เจ้าจะอธิบายหมดบอกหมด ผู้เจ้าถามพราหมณ์ ที่เธอบูชาพรหมอยู่เนี่ยเคยเห็นพรหมไหม พราหมณ์บอกไม่เคยแล้วอาจารย์ของเธอเคยเห็นไหมไม่เคยอาจารย์ของอาจารย์เคยเห็นไหมไม่เคย ผู้เจ้าเลยบอกเนี่ยพวกตาบอดจุงตาบอด ตาบอดเกาะแถวกันไอ้คนหน้าก็ตาบอดไอ้คนหลังก็ตาบอดบอดเกาะบอด เดินกันตกเหวตกลมไปเลย ผู้เจ้าบอกท่านเนี่ยเห็นพรหมและรู้หนทางไปสู่ความเป็นพรหมด้วย เธอก็เป็นได้เป็นพรหมได้ไม่ต้องไปไหว้หรอกเธอก็เคยเป็นมาแล้วเนี่ย เธอก็เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสิ เจริญเมตตาได้พรหมกายิกาอาภัสระ นะกรุณา สุภกิณหะมุทิตา เวหภละอุเบกขา อายุเท่าไหร่1กับ2กับ4กับ500กับรู้ไปถึงว่าพรหมเนี่ยอายุเท่าไหร่เวหภละ500กับตายแล้วไปไหนไปนรกต่อ รู้จนจบหมดเลยอ่ะ อธิบายละเอียดหมดเลยเนี่ย เนี่ยคือความเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้บอกในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผลบอกทุกอย่างมีเหตุมีผล สมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยพูดถึงนิพพานเหมือนกันดับเย็นดับเย็นแต่บอกหนทางไปไหมไม่บอก ไม่มีใครบอกหนทางอย่างละเอียดละออเป็นลำดับขั้น ของพระเจ้าเราเนี่ยพูดหนทางด้วยพูดปลายทางด้วยพูดหมดครอบคลุมเป็นเหตุเป็นผล นี่คือความต่างกัน ก็เป็นประมาณนี้นะ
ก็สุดท้ายถ้าถามว่าจะทำใจไม่ให้โกรธคนที่เราเกลียดง่ายที่สุดด้วยวิธีใด วงเล็บบอกว่าแผ่เมตตาก็ทำแล้วแต่ไม่ดีขึ้นสำหรับการกระทำของเขาครับ
อยู่กับลม อานาปานสติแก้ได้ทุกเรื่อง อยู่กับลมก็คือ โยมต้อง มีปัญญาด้วยนะ พอโยมโกรธมาปุ๊บโยมดึงกลับมาที่ลม โยมเห็นอะไรเห็นอารมณ์โกรธไหมดับ มันหลุดไปใหม่ก็จริงรู้ว่าอ๋ออารมณ์โกรธเกิด ดึงกลับมาใหม่ ดับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งโยมจะเห็นนะ พอต่อไปโกรธขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวมันก็ดับมา เราก็ดึงมันไปดึงกันมาเกิดดับเกิดดับเกิดดับแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง วันหนึ่งก็จะเห็นนะอ๋อ กี่รอบแล้ว ไม่มีอะไรจริงจังเลย ของปลอมหมดน่ะ พอโกรธครั้งใหม่มาก็โอ้ยเดี๋ยวก็ดับ มันก็หมดราคาไปเรื่อยๆมันจะหมดราคาหมดราคาหมดราคา จนเห็นมากพอเห็นเป็นแสนครั้งล้านครั้งอยู่ว่านิพพิทาเบื่อหน่าย ก็จะโกรธมาโอ้ยอย่าโกรธเลยเดี๋ยวก็ดับนะ <laughs> ไม่มีราคาไม่มีอะไรแล้ว สุขมาก็เท่านั้นทุกข์มาก็เท่านั้นก็เริ่มปล่อยวาง การเห็นเกิดดับก็คืออย่างนี้ประโยชน์อย่างนี้ การจะเห็นก็คือดึงจิตกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักอารมณ์อันเดียวที่เราตั้งไว้ จิตมันไปสร้างอารมณ์ใดก็ตามดึงกลับมาดึงกลับมาปุ๊บเห็นดับทันทีเลย พุทธเจ้าบอกเวลาเธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ เวลามีนันทิเธอจะเห็นสมุทัย พอเพลินไปจะเห็นเกิดพอละความเพลินจะเห็นดับ สังเกตดีๆจะเห็นเกิดดับเกิดดับเฝ้าดูอยู่อย่างเนี้ย หลุดพ้นได้ นะ